ลือสนั่นกามาวิงกาเลือกทีมใหม่แล้วหลังมีข่าวกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ด้วยนะ อะไรยังไงเคลียร์ให้ชัดเมื่อแอตเลติโกมาดริดตอบข่าวลือว่าลิเวอร์พูลจ้องฉกทางด้านของ ฮูเลียน อัลวาเรซมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ อะไรยังไงแฟนลิเวอร์พูลเสียว่าเมื่อสื่อปูดอิบราฮิมาโกนาเต้มีค่าจิตสัญญาในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ อะไรยังไงพูดได้เมื่อโตเก่งลิเวอร์พูลระบายความในใจสอดตกกระป๋องหงแดงมองหาตัวแทนในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเมื่องานนิดหน้าของฝั่งเอดูอาโกกาบาวิงกามิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดตกเป็นข่าวเลือกทีมใหม่แล้วหลังมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลโดยฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อลูกหนังดังรายงานข่าวได้ว่าเอดูอาโดกาบาวิงกากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของราชชุดขาวเรอัลมาดริดต้องการจะย้ายไปร่วมทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสำหรับกามาวิงกาวัยสองปีรายนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทางด้านของเรอัลมาดริดเพียงแค่ สิบหก เกมจากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดที่ลงสนามโดยตกเป็นรายงานข่าวล่าสุดระบุนะว่ากามาวิงกาเองนั้นเริ่มไม่พอใจกับด้านของสถานการณ์ของตนเองที่เรอัลมาดริดมากยิ่งขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวที่ได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลในครั้งนี้โดยนอกจากนี้แล้วการรายงานข่าวเพิ่มเติมก็ระบุด้วยนะว่ากามาวิงกาเองนั้น ต้องการที่จะ ไปย้ายไปร่วมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนื่องจากว่าจะได้รับนะฮะโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเพราะถ้าย้ายไปอยู่กับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลน่าจะต้องเจอปัญหาในการแย่งตัวจริงไม่ต่างกับทางด้านของเรอัลมาดริด นั่นเองในครั้งนี้ โดยทั้งนี้กามาวิงกาเหลือสัญญากับทางด้านของเรอัลมาดริดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเก้า และก็ทางด้านของราชชุดขาวเองนั้นก็ประเมินค่าตัวว่าต้องการกามาวิงกาคนนี้เอาไว้ที่สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ อะไรยังไงเคเรให้ชัดเมื่อแอตเลติโกมาดริดตอบข่าวลือว่าลิเวอร์พูลจ้องจะฉกทางด้านของฮูเลียน อัลวาเรซ เสริมคมในครั้งนี้โดยแอตเลติโกมาดริดนะฮะได้ออกมาตอบโต้ข่าวลือที่ว่าหงแดงลิเวอร์พูลเองนั้นทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวฮูเลียน อัลวาเรซกองหน้าชาวอาร์เจนตินผู้อดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้แม้จะมีข่าวลือจากทางด้านของเอเจนต์ของนักเตะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมแต่ว่าทางด้านของคาร์ลอส บุนเชโรผู้อำนวยการการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดยืนยันชัดเจนแล้วว่ายังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูลและก็ปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดในครั้งนี้โดยทางด้านของบุสเซโรเองให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสาม บวกห้า สกอร์บอกว่าข่าวเกี่ยวกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลที่เสนอเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางด้านของฮูเลียน อัลวาเรซเป็นไม่เป็นความจริงสิ่งที่กำลังแพร่สะพัดออกไปเพียงเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นโดยอัลวาเรซเองนั้นเป็นผู้เล่นคนสำคัญและของทีมของเราและเราเองนั้นไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวเข้าไปนักเตะเองก็ไม่ได้สนใจข่าวลือเหล่านี้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันสำหรับทางด้านของอัลวาเรซเองนั้นกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้วมากถึง ยี่สิบสาม ประตูจากทั้งหมด สี่สิบสี่ นัดและกลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของเทโกซิเมโอเน่ในภารกิจในการลุ้นแชมป์ลาลิกาหลังจากที่พวกเขาต้องจอดป้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าโดนจุดโทษแพ้คู่ปรับอย่างทางด้านของเรอัลมาดริดในครั้งนี้ ทางฝั่งลิเวอร์พูลเองกำลังเดินหน้าในการค้นหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่เนื่องจากว่าทางด้านของดาร์วิน นูนเญซยังคงมีอนาคตที่ไม่แน่นอนและฟอร์มก็ยังคงไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นักโดยทำไปเพียงแค่เจ็ดประตูจากทุกรายการที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของฝั่งสื่อเผยอิบราฮิมา โกนาเต้กองหลังของลิเวอร์พูลนั้นมีค่าฉีกสัญญาและก็ได้รับความสนใจจากทางด้านของสองทีมเงินถุงเงินถังขณะที่หงแดงลิเวอร์พูลยังโน้มน้าวให้เจ้าตัวนั้นต่อสัญญาใหม่ได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยลิเวอร์พูลจากฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเรื่องวุ่นวายในแคมป์ให้จัดการเพิ่มเติมอีกจนได้เนื่องจากว่าพวกเขาเองนั้นพยายามต่อสัญญาฉบับใหม่กับโกนาเต้ประกันหลังทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะฮะไม่ต้องการจะให้นักเตะคนสำคัญสัญญาเหมือนกับทางด้านของโมซาร่าเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็เชนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแต่ว่าอดีตสตาร์ทีมแอร์บาเรซิกยังคงบ่ายเบี่ยงในครั้งนี้โดยถึงขนาดนี้เองโกนาเต้ซึ่งย้ายมาค้าแข่งกับหงแดงลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวอยู่ที่ สามสิบหก ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทและสัญญากับทางด้านของชินแอนฟิลด์อีกประมาณ สิบแปด เดือนแต่เขายังคงไม่คิดจะลงน้ำหมึกเพิ่มเติมโดยให้เหตุผลว่าต้องการจะโฟกัสในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นอย่างเต็มที่ในครั้งนี้เพิ่มเติมซะก่อนนะกระทั่งล่าสุดลิเวอร์พูลเอโคเปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมบอกว่าโกนาเต้นั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสองร้อยแปด ล้านบาทและก็ตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดที่นำในศึกลาลิกาสเปนรวมทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรในบ้านเกิดซึ่งก็ส่งผลให้เรดแม็กชีนจำเป็นต้องมองหาตัวผู้เล่นของทางด้านของสตาร์เฟรนแมนเป็นการเผื่อเหลือเผื่อขาดและก็จ้องไปที่ดีนฮุยเซ่นเซ็นเตอร์ฮาฟดาวรุ่งทีมบอร์นมัธทั้งนี้ปัจจุบันโกนาเต้ผละไปเข้าแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อที่จะรอเล่นเกมเนชั่นลีกรอบแปดทีมปะทะกับโครเอเชียสองนัดในครั้งนี้ อะไรยังไงพูดได้ไหมตัวเก่งของฝั่งลิเวอร์พูลขอระบายความในใจปมสอแววตกกระป๋องหงแดงมองหาตัวแทนแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการนี้ทางด้านของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ล่าสุดหลังจบศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศนัดที่แพ้นิวคาสเซิลไปหนึ่งต่อสองชวดแชมป์ไปอีกหนึ่งรายการก่อนจะรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์ในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมโดยช่วงนี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องว่าต้องการจะเสริมทัพตำแหน่งแบ็กซ้ายเพื่อจะเป็นตัวแทนระยะยาวของแอนดี้โรเบิร์ตสันที่เริ่มโรยลาแล้วโดยมีข่าวพัวพันกับมิรอส เคอร์เคชแอนโทนีโรเบิร์ตสันและก็จาวเราฮาโตล่าสุดแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันนะฮะก็ได้ออกมาเปิดประเด็นที่ลิเวอร์พูลเองนั้นกำลังมองหาแบ็กซ้ายมาแทนตนเองโดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าเรานั้นตกเป็นข่าวกับแบ็กซ้ายแทบทุกคนในโลกใบนี้นั่นมันมาพร้อมกับการเล่นให้สโมสรที่เรียกว่าดีสุดแห่งหนึ่งของโลกเมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงแปดปีที่ผ่านมาฐานะที่เป็นแบ็กซ้ายตัวจริงของสโมสรนั้นผมเนี่ยรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากถึงเวลาแล้วถึงเวลาของคุณแล้วและผมเองนั้นก็ไม่ยังคิดว่าถึงเวลาของผมแล้วแต่ถึงแม้เราจะถึงใครเข้ามาก็ปล่อยให้เป็นไปเถิดนะแน่นอนว่าในฤดูกาลนี้มีบางส่วนช่วงเวลาที่ผมไม่สามารถจะเล่นให้กับอยู่ในมาตรฐานสูงสุดได้แต่บางครั้งการวิจารณ์ก็เกินเลยไปมากผมคิดว่าระดับผลงานของผมนั้นมันอยู่ในระดับนั้นผมคิดว่าผมมีฤดูกาลที่ค่อนข้างจะดีแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้พูดหรือว่าผู้คนจะพูดถึงผมก็คือผมค่อนข้างสม่ำเสมอดังนั้นเมื่อคุณทำผิดพลาด สองถึงสาม ครั้งผู้คนก็จะพูดถึงผมต่อไปได้นั่นคือโลกที่เราอยู่นั่นคือเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคนต่างจับตามองคุณ ทุกคนก็มีความคิดเห็นมันเป็นสิ่งที่มันเป็นแต่ว่าผมมั่นใจในความสามารถของตัวเองอยู่เสมอผมแสดงให้เห็นมาตลอดอาชีพของผมแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ผมอยู่กับลิเวอร์พูลในครั้งนี้เท่านั้นเองนะ อะไรยังไงเมื่อซนฮงมินนะครับผมหอกสตาร์ของสเปอร์ตอบอย่างรวดเร็วบอกว่า Mohamed Salah ดาวเตะของฝั่งลิเวอร์พูลเจ๋งกว่าตนโดยเขายังมองอีกนะว่าซาร่านั้นเก่งกว่าเนย์ม่าร์ในครั้งนี้ซะอีกนะโดยซนเพิ่งจะเข้าร่วมนะฮะกิจกรรมทางด้านของ Adidas โดยที่ทางด้านของพิธีกรทำการเลือกนักเตะขึ้นมาเพื่อทำการประกบสายแบบทัวร์นาเมนต์และก็ให้ซนเลือกว่าใครที่เก่งกว่ากันในแต่ละคู่ก่อนจะไปจบที่เลือกนักเตะที่เก่งที่สุดเพียงแค่คนเดียวทางนี้พิธีกรทำการแบ่งออกเป็นสี่สายนั่นคือระหว่างเนย์ม่าร์เจอกับแกเรตเบลอาร์เยน ร็อบเบนกับเอ็นอาซาเดวิดเบคแฮมเจอกับโรนัลดินโญ่ และก็ซาร่าพบกับซนโดยในสามคู่แรกเขาเลือกเนย์ม่าร์อาซาและก็โรนัลดินโญ่ขณะที่พอถึงคู่สุดท้ายดาวเตะชาวเกาหลีใต้ก็ตอบแบบไม่คิดมากเลยว่า Mohamed Salah ยังไงครับหลังจากนั้นทางพิธีกรก็พูดว่าผมคิดว่าคุณเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปนะเพื่อจะสื่อว่าซนเนี่ยประเมินตัวเองต่ำไปแต่ว่าซนก็แย้งทันทีว่าไม่เลยไม่เลยและพอพิธีกรถามย้ำว่าโมซาร่าเหนือกว่าจริงเหรอซนก็ยืนยันตามเดิมว่าจริงโดยในเวลาต่อมาซนก็เลือกให้เนย์ม่าร์เหนือกว่าอาซาและซาร่าชนะโรนัลดินโญ่ก่อนที่ในบั้นปลายเขาจะตัดสินใจนะว่าซาร่านั้นเหนือกว่าเนย์ม่าร์ในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ